ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของซุ้มโจรคุณผู้ชมครับหรือขุนโจรหลายคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของเสือใบอันนี้คือสมัยก่อนนะฮะย้อนกลับไปจนเป็นชื่อเรื่องชื่อของ4ขุนโจรในประเทศไทยแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับในพื้นที่หนองจอกหนองจอกเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะก็แถบลาดกระบังตรงนั้น
ครับ อืม อืม
มีคนตั้งตัวนะครับเป็นซุ้มโจรนี่แหละแล้วก็ใช้ชื่อว่าเสือด้วยนะ
ครับ
เสือในที่นี้ก็คือทางเดินเสือนะครับล่าสุดเองสืบนครบาลนำโดยผู้การจ่อนี่แหละเกาะติดสถานการณ์คุณผู้ชมครับ36 ชั่วโมงไปปราบปรามนะฮะซุ้มโจรที่ชื่อว่าทางเดินเสือคุณผู้ชมครับเป็นซุ้มโจรเบอร์หนึ่งแห่งหนองจอกเลยเขาว่างี้
อื้อฮือ
ซึ่งพฤติการของแก๊งนี้คือยังไงรู้ไหมครับเขามีทั้งฆ่าค้ายาเสพติดแล้วก็มีปล้นมีจี้และมีค้าปืนด้วย
ครับ
เวลาคนจะไปซื้อปืนกับเขาเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเฉยๆนะฮะเขารุมซ้อมคนที่ซื้อด้วย
ครับ ครับคือทำคล้ายๆกับสมัยก่อนเลยใช่ครับ
สมัยก่อนเลยคุณ เรียกได้ว่าเป็นอันธพาลหรือว่าเป็นเจ้าพ่อในพื้นที่นะครับแล้วก็พฤติการที่มากกว่านั้นก็คือเขาเคยส่งจดหมายเนี่ยไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่แล้วก็บอกว่าจับผมไม่ได้หรอกโอ้โหมันเย้ยหยันสุดๆถึงมือผู้การจ่อครับจับกุมได้ในที่สุดครับ
อา ที่สุดเลยครับ
เรื่องนี้เล่าแล้วมันคุณผู้ชมครับเห็นภาพการจับกุมไหมฮะเอาละสิเป็นไงฮะทางเดินเสือของเรานะครับเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลเปิดปฏิบัติการที่ชื่อว่าคุณผู้ชมฟังชื่อปฏิบัติการดีๆนะดักหน้าไม่วิ่งตาม คือเรารู้เลยว่าคุณอยู่ตรงไหนเราจะไปอยู่ข้างหน้าคุณเราไม่วิ่งตามเพื่อทลายกลุ่มวัยรุ่นตั้งตัวเป็นแก๊งซุ้มโจรนะครับใช้ชื่อว่าแก๊งทางเดินเสือก่อเหตุทั้งการปล้นฆ่าแล้วก็ค้ายาครับรวมไปถึงค้าอาวุธหลายคดีด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านในเขตพื้นที่หนองจอกกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากนะครับปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยใช้เวลาดักจับกุมกว่า36ชั่วโมงสามารถจับกุมสมาชิกได้ทั้งหมด6คนด้วยกันพร้อมของกลางนะครับเป็นปืนเถื่อน9กระบอกใหม่ยังเด็กๆอยู่เลยคุณดูสิ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนมากนะครับโดยจากประวัติอาชญากรรมเนี่ยก็พบนะฮะว่าแก๊งนี้คุณผู้ชมครับเคยขายอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่หลายคนบอกว่าทำไมปืนเถื่อน มันแพร่ระบาดในโลกออนไลน์เยอะเหลือเกินคือเขาขายในโลกออนไลน์นี่แหละขายไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหมคุณ 2,000 กระบอกโอ้โหเยอะมาก 2,000 นี่คือ ถ้าเกิดสมมุติว่า1คนต่อ1กระบอกก็เท่ากับ 2,000 คนคุณผู้ชมครับที่มีปืนเถื่อนอยู่ในณขณะนี้นะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับการขายอาวุธปืนเถื่อนของเขาเนี่ยขาย กระบอกละ 1,000 ถึง 20,000 บาทพอมีผู้ที่มาติดต่อขอซื้ออาวุธนะครับทางคนร้ายก็จะใช้วิธีการนัดรับของแล้วก็ให้โอนเงินแหมมีผู้หญิงด้วยนะไม่แน่ใจว่าเป็นนางนกต่อหรือเปล่าพอหลังจากโอนเงินนะครับใช้วิธีอะไรรู้ไหมฮะรุมทำร้ายเหยื่อแล้วก็ปล้นเงินแล้วก็อาวุธกลับไปด้วยครับก็มีผู้ที่ทั้งเสียหายในการเป็นแบบจะขอซื้ออาวุธปืนแล้วก็รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ที่โดนรุมทำร้ายด้วยนะครับแล้วก็ซื้อไปแล้วไม่ได้ของก็มีเหมือนกันกว่า20รายที่ผ่านมาเนี่ย หลุดรอดจากการจับกุมของตำรวจในพื้นที่มาได้ตลอด ไม่รู้ว่าเหตุผลไหนเหมือนกันนะฮะอาจจะเป็นแบบว่าคนช่ำชองในพื้นที่ไหมหรือรู้วิธีหนีทีไล่อะไรประมาณนี้แล้วก็เคยส่งจดหมายเย้ยหยันนะครับระบุข้อความกับตำรวจว่าจับผมไม่ได้หรอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ผมเติมเองนะฮะหัวเราะเนี่ย
ฮะ
<laughs> สร้างความหวาดกลัวนะครับให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ร้องเรียนแล้วก็แจ้งจับบ่อยครั้งเลยทีเดียวแน่นอนครับเรื่องนี้ถึงมือครับผู้การจ๋อชื่อนี้เราได้ยินบ่อยมากในช่วงนี้นะครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าสืบ IDMB นะครับท่านเองก็บอกว่าคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยเป็นภัยต่อสังคมสร้างความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ตั้งตัวเป็นกลุ่มแก๊งเสือใช้คำว่าแก๊งเสือเพราะว่าชื่อแก๊งคือทางเดินเสือนะครับใช้ความรุนแรงก่อคดีมาแล้วหลายครั้งอันนี้ผู้การจ๋อพูดเองเลยนะ ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นของแก๊งเท่านั้นนะ
ครับ
คือถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ยหนักกว่านี้คุณผู้ชมอาชญากรรมที่เกิดขึ้นอาจจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับท่านเองก็เลยต้องรีบทลายให้สิ้นซากนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนหากพบเห็นการซื้อปืนเถื่อนหรืออาวุธเถื่อนนะครับในโลกออนไลน์อยากให้แจ้งจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ191ก็ได้หรือจะเข้ามาในแฟนเพจนะครับของสืบนครบาล IDMB ก็ได้เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่24 ชั่วโมงอยากให้แบบเป็นหูเป็นตากันเรื่องของแก๊งอะไรแบบนี้มันจะได้หมดไป
ครับ ครับถ้าเป็นทีมงานนี้สืบนครบาล IDMB นะครับนำโดยผู้การเจาะอันนี้ก็สามารถที่จะไว้ใจเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาก็เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมอยู่แล้วหลายคนก็คือเป็นแฟนคลับของชุดสืบนครบาลอย่างเคสนี้เนี่ยนี่นะครับคือหัวโจกเนี่ยอายุเพียงแค่19ปีเท่านั้นโอ้โหยังคงเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยนี่นะครับก็คือกำลังจะบรรลุนิติภาวะก็ถือว่าอายุน้อยมากจริง
อืม อืม ครับ 19 ปียังเข้าผับไม่ได้เลยคุณ
ๆฮะ
<laughs> โอ้นั่นน่ะสิโอ้โหแล้วเด็กแต่ละคนนี่คือยังเด็กๆทั้งนั้นแล้วมีผู้หญิงอยู่ในแก๊งด้วยนะ
นั่นนะสิครับก็อาจจะให้ผู้หญิงทำหน้าที่ที่บางทีเนี่ยผู้ชายทำมันอาจจะไม่น่าเชื่อถือสำหรับกลุ่มของเขาแก๊งของเขานะครับปฏิบัติการนี้นะครับทาง
อืม
Facebook ของสืบนครบาลก็ได้มีการติดแฮชแท็กประมาณว่าจับเสือเข้ากรงนะครับแล้วก็มีนะฮะคนเข้าไปคอมเมนต์เพิ่งจะโพสต์นะฮะอย่างโพสต์ล่าสุดเนี่ยผ่านไปเพียงแค่
<laughs> ครับ
45 นาทียังไม่ถึงชั่วโมงนะฮะมีเกือบ200
อืม
คอมเมนต์แล้วนะครับบางคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าอุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับผมอยู่แถวหนองจอกด้วยเพราะว่าแก๊งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนะหัวโจกเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับเป็น
อืม ครับใช
number one ของพื้นที่แล้วก็มีนะฮะชื่นชมบอกว่าสุดยอดครับคนในชุมชนปลอดภัยขึ้นเยอะสุดยอดมากๆค่ะประมาณนี้
่ โอ้โหอันนี้ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทีมข่าว POLICETV ของเราด้วยนะฮะ เพราะว่าติดตามข่าวมาค่อนข้างไวเหมือนกันครับ แล้วมานำเสนอคุณผู้ชมนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นการจับกลุ่มแบบสดๆร้อนๆ แล้วก็ให้ได้เห็นกันเลยครับ ว่าสภาพแก๊งแต่ละคนเนี่ยทั้ง 6 คนเนี่ยอยู่กันยังไงกินกันยังไง แล้วก็รวมไปถึงพฤติการในการหลอกคนร้ายเนี่ยเป็นยังไง เรียกว่าเป็นการหลอกคนร้ายอีกที เพราะคนที่ซื้อเนี่ยเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนร้ายแล้วนะ
ครับ
ก็โดนจับได้เหมือนกันนะ ส่วนใครที่เคยเป็นเหยื่อของแก๊งนี้และเคยมีรายชื่อนะครับ แน่นอนสืบ IDMB ก็จะต้องมีการติดตามตัวนะครับมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปด้วยครับ